เผยสเปคล่าสุด Vivo X หกสิบ Pro Plus ใช้ชิปตัวท็อป Snapdragon แปดแปดแปด รองรับ ห้าจี หน้าจอมีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์ ZEISS T อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยสเปคล่าสุด Vivo X หกสิบ Pro Plus ใช้ชิปตัวท็อป Snapdragon แปดแปดแปด รองรับ ห้าจี หน้าจอมีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์ ZEISS T อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ทาง vivo ได้ทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Vivo X หกสิบ และ X หกสิบ Pro ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และยังมีการบอกใบ้ว่าช่วงเดือนมกราคมนี้จะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปสุดในซีรีส์นี้ครับ อย่าง Vivo X หกสิบ Pro Plus อีกด้วยครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เผยออกมาก่อนงานเปิดตัวแล้วครับ ซึ่งนอกจากข้อมูลที่ปรากฏบน ที ซี แล้ว ยังมีรายงานจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง Digital Chat Station ที่ระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Vivo X หกสิบ Pro Plus จะใช้ชิปตัวท็อปรุ่นใหม่ ล่าสุดครับ อย่าง Snapdragon แปดแปดแปด ให้แรมจัดเต็มถึง สิบสอง กิก มีหน้าจอแสดงผลแบบโค้งเจาะรูใส่กล้องหน้า พร้อมค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่ทำงานร่วมกับเลนส์ ZEISS T ซึ่งจะต่างกับรุ่นปกติที่ใช้เลนส์ ZEISS แบบธรรมดาครับ เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ vivo ก็ต้องรอดูกันต่อละครับว่าจะมีข้อมูลอะไรเผยมาอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ